สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ห้าธันวาคมหกห้านะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือศูนย์กับสาม หนึ่งกับสี่ ก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 สี่ สาม หก สาม เจ็ด จับคู่ก็ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สาม สี่ สี่ สาม จับคู่ สามตัวก็หนึ่งศูนย์สาม ศูนย์สองสี่ หนึ่งสี่สาม แล้วก็สี่สามหกเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปจีนบ่าย สี่กับเจ็ด หกกับเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า สี่เจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าสี่ เก้าหกเจ็ด จับคู่ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่หกหกสี่ สี่เก้าเก้าสี่ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ บ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายเด้อ เราไม่ได้ทำ วี ไอ พี ใครจะซื้อก็จับคู่ซื้อเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ